ได้ที่แล้วหน่อนางดินของเรา นึ่งแพ็ค มาพี่น้องมาแพ็คซอยนี่เด้อแบบนี้เด้อ โอ้ยมีแต่หน่อขาวๆจ้า ขาวๆอ่อนๆ
ร้อนเลย
โอ้ยพี่น้องพุ่นนะโอ้ยโอเคยกอ้างพี่น้องดูในซึ้งนี่ เหลืองอร่ามพุ่นน่ะ น่ากินมาก
หน่อหันอยู่ใส่สติ๊ก
สติ๊ก หน่องาช้างนะบอก
นี่เด็ดนี่เด็ดตรงกลาง่ไง
นี ไข่นอสี่
น ดูดิ
นี่พุ่นน่ะ
<laughs> เหลืองขนาดเลยเหลืองงามขนาดเลย
อ่อนๆเด้อจ้ะนี่
อ่อน
นี่ หอมมาก อ่ะสติ๊กจะมาทำการแพ็คกับบ่มีอย่างไรจ้ะ ยกมาร้อนๆแบบนี้เลยกะใช้ที่คีบด้วยจ้ะอย่าใส่มือ
ต้องใช้ที่คีบอย่าใช้ที่
มันสั้นแล้วมันสิบูดไวทางใช้ที่คีบมันสิเก็บได้นาน ถ้าพี่น้องได้ไปพี่น้องกะถ้ามันยังบ่กินง่ายก็คือแช่ตู้เนาะ
ใช่
สติ๊กจะทำหน่อน้อยหน่อใหญ่สลับในถุงเดียวเด้อจ้ะถุงละโล โลละ1ใบแดงไม่รวมทรง โลนึงได้หลายเด้อจ้า
หลายหลาย
น้อยเน่ใหญ่เน่สลับกันไป
ส่งก็อยู่ว่าง50
50-60 บาท
50 60
ไม่เกิน5 โลค่าส่งจะอยู่ประมาณ60 บาทแต่แล้วแต่พื้นที่นำจาก
ใช่ แล้วแต่พื้นที่ถ้าเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวปกติคือว่าแพงหน่อยนึง
บวกเพิ่ม แมน
แดด
นี่โลนึงประมาณนี้จ้ะนี่เด้
หลายเด้อ
หลายได้
จะมาปีน
ซีนด้วยน้ำอุณหภูมิปกติจุ่มลงไปเลย
ครับ น้ำไล่อากาศออก ซีนแบบบ้านๆ
เอ็ดแบบนี้ทุกปีจ้ะพี่น้องก็สิว่าคือบ่ซื้อเครื่องซีน
<laughs> ซื้อแต่มันบ่ได้พี่น้อง
เอ็ดเนี้ยเครื่องซีนแบบนี้แหละ
เนี่ย เพราะว่า มันบ่แห้งซีนมันต้องเป็นซีนของแห้งได้อยู่
มีทีกับเครื่องซีนแบบอย่างดีอะเนาะ
ใช่นี่ดิซีนแล้วมันก็ไล่อากาศออกแบบนี้
มันก็มีต้นทุน
อยู่ได้นาน
แต่เครื่องซีนอย่างแบบอย่างแพงๆมันก็มีต้นทุน บอกเกณฑ์สติ๊กกับเอ็ดแค่ยามเดียวนะพี่น้องขายเนาะ
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อก็ได้แต่ช่วงนี้ละ
นี่ ดิ โอ้ยเหลื่อม เหลื่อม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 ครับ ที่ไปเต้นนี่ก่อนมันเหลื่อมโพด
เออ
เหลื่อมโพด โอ้โหถุงนี้แหละ งาช้างถุงแรกนี่ที่เหลือก็หน่องามๆทั้งนั้นเลยมือนี้
แต่เวลานึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนสีจักน้อยมันอาจจะซีด แต่ธรรมดามันเป็นเรื่องปกติเนาะ
ใช่ ความอ่อนความแซ่บความหอมคือเก่า
นี่
น้องบางคนก็เอาไป ต้มจืดพี่น้องวะต้มจืดกระดูกหมูโอ้ย
แม่น
ต้มกินกับน้ำพริกต้มจืดกระดูกหมู
แต่มันยังบ่จืดเด้อจ้ะต้องเอาไป
ใช่ ต้มอีกหนึ่งครั้ง
แม่นก่อนที่จะ ไปทำเมนู ไปถึง จักแหละแถวที่เคยส่งนะพี่น้องว่าไปถึงพี่น้องลองปอกกินอะจืดว่าซั่น
<laughs> พอดีบางคนก็พอดีมัก
เอาที่จริงสติ๊กก็ไม่ได้ต้มนานหรอกจ้ะโอ้หนึ่งนานหรอกจะเอาแค่แบบว่า สะดุ้งให้หน่อไม้ของเฮามันบ่แก่
ใช่
ตอนระหว่างขนส่ง
กับบ่ให้เสียบ่ให้แก่
แม่นเพราะว่าสติ๊กเคยส่งหน่อสดแล้วไปถึงพี่น้องอะมันแก่
มันแข็ง
ก็เลยใช้วิธีแบบนี้ นึ่งแล้วค่อยส่ง
แล้วก็คือ
แต่มันก็เป็นหน่อสดคือเก่าเลยจ้ะ
ใช่เพิ่มเวลาในการทำขึ้นมาอีก
<laughs> ใจให้อยากส่งสดพุ่นเนาะ
นี่แหละ ที่เห็นเบาเคนยามหน้าแล้งเตรียมฟืนไว้หลายๆก็นี่แหละพี่น้อง
เอาไว้นึ่ง
บัดยามนี้หน้าฝนเขาสิหาฟืนยาก
เอาไว้มาทำหน่อไม้
เอาไว้ดึงหน่อไม้
3 โลแล้ว
มาเต็มกับ
ลุ้นกันเป้ของเฮานี่สิได้จักโล
นะฮะมาเต็มกระเป้กะ
มาแต่ง
ก็ได้ว่าอันนั้นได้พี่น้องเราต้องมาแต่งอีกนะ
นี่ดิ ง่ายๆคือตัดหัวตัดท้ายออกมาแต่ง
ตัดหัวตัดติ่งที่แก่ๆออกเอาไว้แต่อ่อนๆเราก็เอาไปนึ่ง ล้างทำความสะอาด
พี่น้องสั่งมาหลายเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อสติ๊กกาส่งเท่าที่ไหวเด้อจ้ะ
นี่แหละช่วงเนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละแต่มันสดแน่นอน หาได้มากระทำ เล็กในครอบครัว
โรงงานโรงงาน
<laughs>
<laughs> โรงงานเล็กๆใส่คำว่าโรงงาน
โรงงานเล็กๆโรงงานบ่ได้
ว่า
มันน้อยโพดมีคนงานอยู่2 คน
ไปหาเอง
คนงาน 2 คน
มาแพ็คมันก็ทำทุกแผนกแหละ
ผู้จัดการ2 คนเสมียน2 คน
มันก็ทำทุกแผนกแหละผลิต
ฝ่ายผลิต2 คน ฝ่ายหาวัตถุดิบอีก2 คน
มีแต่เฮาทั้งนั้นที่ว่ามานี่ไหมเนี่ย
แม่น
นี่
ประมาณ
4แล้ว
5 โล
5 โล เย
5 โล้
ได้ตั้ง5 โลมันยังแรงอยู่มันยังไม่ถึงก็ออ่กแบบอ้อมกอแบบ
ใช
4-5 หน่อถ้าเป็นช่วงที่มันออกหลายๆมัน 4-5 หน่อไปได้พี่น้องเลย คุ้มเลยได้ช่วงนั้นค่ะเอามือละ10 โล20 โลก็ได้
5 โลก็อย่างที่น้องเห็นนั่นแหละ
ไปเบิดเศร้านึง
บุป่าบุดงหนามเหนิม
แล้วก็มานั่ง
โอ้ ยไม่ต้องห่วง
มาถึง
ลายมดบ่าวเคนอาบน้ำแต่ละมื้อแซ่บ
เมน มาถึงแล้วก็มากุ้มอยู่ก็ไฟบึงนี่พี่น้องบึงคอเสือสติ๊กนี่ ฮ้อนได้นี่
หน่อไม้เริ่มบอกเลยต้องไปหา เสื้อยีนมาใส่แล้ว พอเสื้อยีนเพิ่นสิหนาเนาะเวลาบ่าวเคนเข้าไปในกอไผ่อะมันช่วยได้
แมน ช่วยได้
ในระดับหนึ่ง ไปตัดผมมันก็ยังอายช่างไปเลยหัวคือลายแท้ รอยข่วน
แต่อีตัวเนาะ หนังเล็กหน่อน้อยจะติดตีนที่ก็เป็นแถมเด้อ
แถมบางเทื่อแถม บ่ได้เป๊ะ
ก็ได้เป็นขนาดนั้น อ่ะ ได้
นางดิน
อันนี้ไว้รวมมือใหม่
กินกับมักเอาไปพัดเอาไปแกงกับนึ่งไว้แบบนี้เก็บไว้แล้วก็ มาจากเสียกินก็ออกมาทำกับข้าวได้เลย
แกงกะทิบอกเคนมักใส่แกงกับหน่อไม้
แกงกะทิ กับผัดกะเพรา กะเพราหน่อไม้สด
เก็บเคลียร์พื้นที่ สบายปีนี้เตาเราอยู่มุมนี้ สบายเตาก็อยู่นี่หม้อก็อยู่นี่
ง่าย
แค่เตียงก็อยู่นี่ สบายถือว่าสบายปีนี้ โรงงานผลิตหน่อไม้ของเรา <laughs> นี่
นี่ดิ
นี่ วันนี้
5 ถุงได้
ได้หาโล ถุงละโล
ไว้
ถึงไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่นี่
ให้เย็นแล้วก็เขาแพ็ค
มีวันนี้มีเจ้าของแล้วเด้อจ้ะ
เจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วผู้ใด
เจ้าของก็
add ไลน์มาก่อนก็ได้ก่อน
วันต่อวัน
<laughs> แต่ว่าหากอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้ามีแบบว่ามีไอ้คนในหมู่บ้านสาวติ๊กเพื่อนอยากไปหาแล้วมาให้สาวติ๊กเอาไปต่อสาวติ๊กก็อยากได้อยู่แต่
ใช่ ช่วย อยู่แต่มันยังไม่ออกหลายออกหลายก็ที่นั่นแหละ
เนาะแต่ นั่นแหละ รับซื้อไว้ง่ายไป
รับซื้อจาก
ชาวบ้าน
คนในหมู่บ้านนำเพื่อ หารายได้ร่วมกันแบบนี้นะให้ในบ้านเรามีรายได้มีอาชีพ
แมนเฮาก็ได้ แมน
นิดๆหน่อยๆ
ระหว่างนี้สาวติ๊กไอ้นั่นดินี่พี่น้องจ๋าสาวติ๊กไอ้อหย่างก็ สาวติ๊กกิน
ต้มข้าวไอ้นี่ไว้
ข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มหัวงอกนี่ดิสาวติ๊กเพิ่งห่อแล้วก็หนึ่งโต๊ะนี่ดิ
ที่ใดเนี่ยแนวหนีบสติ๊กไปใส่แล้ว
กล้วย ก็ดิหัวดิ นี่กล้วย มือน่ะบอกเคนตัดลงมาพี่น้องหลายคนจะเห็นอยู่ในคลิปค่ะเครือว่ากใหญ่เครือใหญ่บอกว่าหวีใหญ่หน่วยใหญ่กินสองหน่วยจุกจุก
เบิ่งห่อดิ ห่อนี่
<laughs> ข้าวต้มหัวงอก
ถ้าเป็นข้าวต้มมัดห่อเรื่องนี้แหละต้อง
ข้าวต้มมัดนั่นแหละแต่ว่าหักปลายทางหักซีเอสเข่าหัวงอก
เพราะว่าเขามีมะพร้าวเนาะ
แม่ถ้ามีบักเผาไอ้เขาเอิ้นบักเผาอย่างนั้นเปลือกเหลืองๆค่ะ
มะพร้าวหาว
บักเผาห่าวแล้วเอามาขูดขูดขูดเลยกะเอามาโรยน้ำตาลหรือน้ำอ้อยกินแบบนะมันสิแซ่บ
มะพร้าว
นี่กล้วยก็มีบักมี่ค่ะยังบ่สุก
ยัง
แต่ติ๊กบีบเบิ่งเลยเมื่อวานนี่
แข็งอยู่
เอาบัดนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายได้พี่น้องเลย
ก็เปิด
สิ ไปส่งหน่อไม้ต่อได้บัดนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่
วิธี
วิธี
ทำ
ทำของบ่าวเคนแต่พอได้ถ่ายตอนแต่งตอนแต่งตอนตัดอันนั้นมันยุ่งหมดกลับมาบ่าวเคนก็รีบทำรีบแต่งรีบล้างรีบนึ่งแต่ที่จะทำเกี่ยวกับ ทางคลิปมานะได้ปล่อยคลิปให้พี่น้องเบิ่งช่วยกันคนละไม้ละมือแล้วก็มานึ่งนี่แหละ
แมน แมน
สด แล้วก็เตรียมส่งวันต่อวันครับ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ เอา
ไปส่งหน่อไม้เฮาบัดนี้ลาพี่น้องไปส่งหน่อไม้
ครับผมเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ มือเนี่ยมือเนี่ย
เมื่อยเมื่อยเมื่
<laughs>
อย
ไป ลุย